เข้ามาเรียบร้อยนะสำหรับใครที่กำลังมองหา Honda City นะ 1.5 SV ปี 2018 นะเป็นตัวท็อปได้มาเป็นสีขาวมุกอีกหนึ่งคันนะที่บริษัทเราตอนนี้มีสีขาวเพียบเลยนะได้ไฟหน้า Glow LED เลยนะได้ล้อแม็ก two-tone ดำปัดเงานะได้สเกิร์ตรอบคันเดิมโรงงานนะเดิมทั้งคันนะคันนี้เปิดเข้ามาภายในเป็นสีดำนะครับพวงมาลัย multifunction cruise control นะมี paddle shift ให้เรียบร้อยนะภายในเป็นเบาะหนังสีดำทรงสปอร์ตแบบนี้เลยนะได้เป็นจอ touchscreen จอ 8-9 นิ้วเลยนะครับนะได้เป็นแอร์ออโต้นะสัมผัสนะครับแล้วก็ได้เป็นเกียร์ออโต้มีไฟส่องสว่างให้เรียบร้อยนะใครสนใจกำลังมองหา Honda City ไว้ใช้งานนะครับ 399,000 บาทนะพี่นะนะครับดูคลิปนี้จบนะรีบติดต่อเข้ามาได้เลย สวัสดีครับอยู่กับผมเช่นเคยนะใจทอโต้นะวันนี้เราอยู่กันที่มีนบุรีกรุงเทพมหานคร นะครับอยู่กับรถตัวท็อปอีกหนึ่งคันนะสีขาวที่เราเพิ่งเข้ามาใหม่คันที่2นะสำหรับ Honda City นะ 1.5 SV ปี 2018 นะพี่นะคันนี้ปี 2018 นะครับได้เป็นสีขาวมุกเข้ามาเป็นคันที่2นะมีให้2คันเลยนะใครชอบคันไหนจัดคันนั้นได้เลยนะพี่นะ คันนี้ค่าตัวอยู่ที่ 399,000 ซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์ได้หมดเลยนะอาจจะมีเสียงดังนิดนึงนะเพราะว่าเขากำลังล้างรถกันอยู่นะผมก็ถ่ายเลยนะโดนสดเลยนะครับนะได้เป็นสีขาวมุกนะไฟหน้าได้เป็น LED นะครับไฟ daytime นะครับไฟตัดหมอกคู่หน้าได้เป็น LED เหมือนกันนะได้เป็น Full LED เลยพูดง่ายนะครับด้านหน้าได้เป็นโครเมียมนะครับด้านหน้าได้เป็นโครเมียมนะจากด้านหน้าตัวโลโก้นะได้ชุดแต่ง นะครับสเกิร์ตรอบคันเลยนะชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันเดิมโรงงานนะครับฝากระโปรงเงาวับแบบนี้เลยนะฝากระโปรงเป็นสันเป็นเหลี่ยม ขอบขอบคมๆนะเงาเงาวับวับนะแบบนี้เลย นะในส่วนของตัว นะล้อนะฮะได้เป็นล้อ two-tone นะฮะได้เป็นล้อ two-tone ดำปัดเงานะครับแม็กขอบ16นะฮะยางปี 2021 ยางยังใช้ได้ยาวเลยในส่วนซุ้มล้อด้านในนะมีรอย mark รอยแต้มสีครบนะได้เดิมทั้งคันนะสเกิร์ตด้านหน้านะได้เป็นสเกิร์ตชุดแต่งของโรงงานเลยนะด้านข้างนะครบเลยได้เป็นสีขาวมุกนะใครกำลังมองหา Honda City ไว้ใช้งานนะพี่นะ กันสาดใส่มาให้เรียบร้อยนะกันสาดใส่มาให้เรียบร้อยได้เป็นของแท้เดิมโรงงานเลยนะกระจกมองข้างพับไฟฟ้าบวกไฟเลี้ยวนะพี่นะ ครบเลย นะกุญแจเป็น smart keyless นะอย่างที่บอกกุญแจเป็น smart keyless นะครับกุญแจเป็น smart keyless ที่เปิดเป็น smart entry นะเจ้าของติดนะยางการจับมือใช่ไหมตูบีม นะมาให้เรียบร้อยนะกระจกได้แท้เดิมทุกบานนะพี่นะเป็นตากระจกฮอนด้าหมดเลยนะที่เปิดหรือว่าด้ามจับได้เป็นโครเมียมทั้งหมด นะล้อด้านหลังถือว่าสวยนะเหมือนกันล้อนะยางเหมือนกันทั้ง4เส้นนะสเกิร์ตด้านหลังนะมีไฟทับทิมคู่2 สองดวงเลยนะมีไฟทับทิมคู่นะฮะเซ็นเซอร์หลัง 2 จุดนะครับในตัวไฟท้ายได้เป็นแบบฮาโลเจนสวยๆแบบนี้เลยเพื่อเพิ่มความสว่างนะเป็นแบบนี้เลยนะ ตัว iVTEC นะครับตัวโลโก้ Honda นะครับ Honda City นะตัวคิ้วด้านหลังนะครับตัวกล้องนะเดิมโรงงานมาให้เรียบร้อยนะตัวกล้องเดิมโรงงานเลยนะเปิดมาด้านหลัง นะประมาณนี้นะด้านหลังได้กระจกแท้เดิมทุกบานนะพี่นะ มีไฟเบรกดวงที่3ให้เรียบร้อยนะตัวฝาท้ายด้านหลังนะพี่นะตัวน็อตไม่มีขอบไม่มีแกะนะสีเดียวกับตัวรถเลย นะสีเดียวกับตัวรถเลยน็อตไม่มีขอบไม่มีแกะอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะด้านหลังรอยเม็ดอาร์คนะรอยเชื่อมรางน้ำฝนต่างๆนะครับได้เป็นรอยเชื่อมเดิมทั้งหมด นะพี่นะ มาดูรถตัวจริงได้ที่ทออโต้นะฮะมาลองขับได้นะด้านหลังถือว่าสวยนะกว้างมากจริงนะสำหรับ Honda City คันนี้ นะครับ เดี๋ยวดูว่า มียางอะไหล่มาให้นะพี่นะตัวถังนะได้เป็นตัวถังเดิมนะฮะไม่มีรอย จมน้ำหรือว่าพลิกคว่ำแน่นอนนะครับไม่มีรอยจมน้ำชนหนักหรือพลิกคว่ำแน่นอนตัวโครงถังด้านใน นะครับยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะตัวน็อตไม่มีถอดไม่มีแกะเลยนะตัวน็อตอยู่ครบ นะครับประมาณนี้นะส่วนด้านหลังนะครับสเกิร์ตด้านหลังถือว่าสวย นะสวยมาก นะประมาณนี้นะด้านหลังของ City นะได้สเกิร์ตรอบคันเลยนะฝาท้ายก็ได้เป็นของแท้เดิม โอ้ ดังไปหน่อยนะประมาณนี้นะพี่นะ ประมาณนี้นะ ในส่วนของด้านหลัง นะในส่วนของด้านหลังนะครับเปิดเข้ามาภายในนะเป็นสีดำเป็นสีดำเป็นตรงนี้เป็นเบาะหนังเหมือนกันนะเดินเส้นด้วยสีแดงสีเดียวกับเบาะรถเลยนะตัวรถเลยนะครับเจ้าของเดิมนะฮะแปะที่กันรอยมาให้นะซูพีมนะน่าจะเป็นแฟนคลับ นะครับตัวเบาะนะฮะได้เป็นเบาะหนังเหมือนกันนะครับได้เป็นเบาะหนังสีดำนะครับเดินเส้นด้วยสีแดงแบบนี้นะมีพรมนะสีดำสีแดงให้เหมือนกันนะเดินเส้นด้ายด้วยสีแดงโอ้โห match กันเหลือเกินนะฮะมีที่ชาร์จแบตให้นะพี่นะ12 โวลต์ นะครับ180 วัตต์นะฮะที่ชาร์จให้เรียบร้อยนะว่า power outlet นะครับมีที่ใส่ของให้นะครับมีไฟส่องสว่างด้านบน นะครับ ในส่วนตัวนี้เนี่ยเป็นกล้องด้านหลังนะเจ้าของน่าจะติดมานะในส่วนนี้นะกระจกได้แท้เดิมทุกบานนะครับค่อนข้างกว้างนะกว้างมากจริงๆนะสำหรับนะซิตี้นะกว้างมาก นะครับด้านหลังมาดูด้านหน้านะมาดูด้านหน้ากัน มานะจะได้นะพวงมาลัย full multi เลยนะพี่นะ นี่ปี 2018 นะครับแต่ได้พวงมาลัย full multifunction นะครับ เขาเรียกอะไรอ่ะ แบบว่าพวงมาลัย full multifunction นะมี cruise control นะครับมี paddle shift ให้โหครบนะพี่นะเล่น paddle shift ได้ด้วยนะ กระจกมองข้างพับไฟฟ้านะเหมือนที่ผมบอกนะครับมีโหมด econ ให้นะครับเจ้าของเดิมนะครับ เปลี่ยนจอมาให้เรียบร้อยนะพี่นะไม่ต้องไปเปลี่ยนแล้วนะได้เป็นจอนะ Android นะครับจอใหญ่มากน่าจะประมาณ9นิ้ว 8-9 นิ้วเลยทีเดียว นะเดี๋ยวผมสตาร์ทก่อนนะมีปุ่ม Engine Start หรือ Push Start ให้เรียบร้อยนะพี่นะ ครบ นี่ นะในตัวแอร์นะเป็นแอร์ออโต้นะระบบสัมผัสหมดเลยนะพี่แค่ปลายนิ้วนะนี่เล่นได้หมดเลยนะเจ้าของเก่าเปลี่ยนมาให้เรียบร้อยแล้วพี่คันนี้ไมล์ 141,526 กิโลนะพี่นะไมล์ 140,000 นะเหลือ 399,000 นะ 399,000 นะประมาณนี้ นะถ้าผิดขออภัยนะถ้าผิดเดี๋ยวผมไปแจ้งรายละเอียดให้ด้านล่างนะเดี๋ยวตัวส่วนตัวไมล์นะครับในส่วนของตัวจอนะครับเล่นได้หมดเลยนะพี่นะวิทยุเพลงนะการเดินทางนะครับแมปนะเสียงประกอบนะวิดีโอการตั้งค่า นะครับโอ้ครบนะพี่นะเหมือนเล่นในโทรศัพท์เลยเชื่อมต่อบลูทูธได้ นะครับเชื่อมต่อได้หมดเลยนะพี่ นะครบนะบลูทูธนะทั่วไปเสียงเครือข่ายมือถือโอ้โหครบ นะฮะแชร์ Wi-Fi ได้ด้วยนะพี่นะแชร์ Wi-Fi ได้นะครับ บลูทูธได้ นะครับครบเลยนะไฟฉุกเฉินมีครบ นะครับไฟเลี้ยวด้านข้างซ้ายขวา นะครับไฟฉุกเฉิน นี่ นะประมาณนี้นะประมาณนี้เลยนะตัวแอร์นะได้เป็นแอร์ออโต้ นี่ ประมาณนี้โอ้โหเย็นมาก นะเย็นเจี๊ยบเลยนะรถยังถือว่าใหม่อยู่นะครับได้เดิมทั้งคันนะพี่นะ ในส่วนของตัวด้านล่างนะคอนโซลกลางนะครับ เดี๋ยวเปิดไฟก่อนนะในส่วนของโซนคอนโซลกลางนะได้เป็นเกียร์ออโต้นะมี power outlet ให้เรียบร้อย นะครับมี power outlet ให้มีที่เสียบมีที่วางแก้ววางขวดน้ำนะเบรกมือนะครับที่เก็บของ นะครับเป็นเบาะหนังเหมือนกันนะฮะ ประมาณนี้นะในส่วนของพวงมาลัยก็ได้3ก้านแท้เดิมเลย นะ ประมาณนี้เลยนะมีไฟส่องสว่างให้ด้วยนะซ้ายขวา นะครับไฟส่องสว่างด้านล่างนะโหมดการเลื่อนถลายมาให้ครบ นะครับครบเลยนะ ประมาณนี้นะกระจกมองด้านหน้ามีให้ครบ นะ รับสายวางสายได้ด้วยนะ cruise control นะมี paddle shift ให้นะ399,000นะพี่นะใครหา Honda City นะคันนี้ถือว่าตอบโจทย์อีกหนึ่งคันนะเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกัน นะไป เดี๋ยวไปดูห้องเครื่อง นะมีไฟส่องสว่างให้เห็นไหมพอผมเปิดประตูปุ๊บนะไฟส่องสว่างมาเลย นะพอผมเปิดประตูปุ๊บไฟส่องสว่างมาเลย ไปเราไปดูห้องเครื่องกัน นะ รถเพิ่งเข้ามาได้ 4-5 วันเองพี่นะรถยังว่างอยู่นะ อีกคันหนึ่งอยู่ด้านหน้าและเรียบร้อยอีกคันหนึ่งผมถ่ายลงไปแล้ว นะ อีกคันหนึ่งผมถ่ายลงไว้ให้ดูแล้ว นะคันนี้ นะคันนี้เข้ามาเป็นคันที่2นะพี่สีขาวมุก นะคันสีขาวมุกเข้ามาเป็นคันที่2นะคันนี้อีกหนึ่งคันนะดูตัวฉนวนกันความร้อนนะพี่อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์เลยนะตัวฝากระโปรงได้ฝากระโปรงแท้เดิมนะครับ เนี่ยตัวน็อตนะตัวน็อตอาจจะมีถอดนะพี่นะถอดอาจจะไปทำอะไรทุกอย่างนะอาจจะไปเก็บสีหรือเก็บอะไรทุกอย่างหรือเปล่านะแต่ว่ามีถอดแน่นอนนะตัวน็อตนะแต่ว่าตัวโครงถังนะพี่นะตัวโครงถังตัวน็อตโครงถังนะไม่มีถอดนะพี่นะ ไม่มีถอดนะครับตัวโครงถังตัวอะไรไม่มีถอดนะพี่นะมีแค่น็อตฝากระโปรงตัวเดียวที่ถอด นะครับแต่ตัวโครงสร้างรอยซีลรอยเม็ดอาร์คยังอยู่เดิมนะพี่นะเนี่ยตัวน็อตนะมีรอยแต้มสีนะไฟหน้าได้แท้เดิมนะโครงสร้างด้านหน้านะมีรอยแต้มสีตัวน็อตไม่มีถอดไม่มีแกะ นะพี่นะ ตัวน็อตนะนี่ตัวน็อตของ ที่ล็อกฝากระโปรงนะครับยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะพี่นะด้านซ้ายด้านขวามาทางด้านซ้ายนะด้านซ้ายนะตัวน็อตก็ไม่มีถอดนะพี่นะ ตัวน็อตก็ไม่มีถอดนะไม่มีถอดไม่มีแกะเลยเห็นหรือเปล่า นะตัวน็อตไม่มีถอดไม่มีแกะมีแต่น็อตฝากระโปรงนะไม่รู้ว่าแกะหรือถลอกนะเนี่ยนะอันนี้ไม่รู้ว่าแกะหรือถลอกอาจจะแกะหรือถลอกก็ได้ นะประมาณนี้แต่ห้องเครื่องยังแห้งๆเลยนะพี่นะมีรอยแต้มสีรอยแต้มสีของห้องเครื่องนะไม่มีน้ำมันหยดน้ำมันรั่วน้ำมันซึมน้ำมันไหลแน่นอนนะฮะตัวน็อตนะมีรอยแต้มสีครบ นะครับตัวห้องเครื่องประมาณนี้เลยนะประมาณนี้เลยสำหรับ Honda City นะ 1.5 SV นะ iVTEC นะปี 2018 มี ABS มาให้เรียบร้อยนะครับรอยมาร์กรอยแต้มสีห้องเครื่องด้านข้างด้านใน นะพี่ดูนะให้ดูหมดอ่ะ นะผมให้ดูหมดเลยนะขายแบบตรงไปตรงมาเลยนะตัวโครงถัง นะด้านใน นะรอยซีลนะตัวน็อต ด้านล่างนะตัวยึด นะตัวยึดคานกับเครื่องนะก็ยังอยู่ในภาพที่สมบูรณ์นะพี่นะอยู่ประมาณนี้เลย นะห้องเครื่องด้านข้างเดี๋ยวผมเปิดเดี๋ยวผมให้ดูด้านข้างนะด้านข้างก็จะประมาณนี้ นะตัวน็อตนะตัวด้านข้างนะมีรอยมาร์กรอยแต้มสีตัวน็อตยังอยู่ครบ นะอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะพี่นะ ตัวน็อตประมาณนี้เลย ประมาณนี้นะ สวยนะพี่นะสวยมากพอสตาร์ทพี่ดู นะพอสตาร์ทนี่ไฟสวยมากจริงนะสำหรับ Honda City นะ 1.5 SV นะพี่นะ 399,000 บาทนะพี่นะไมล์ 140,000นะถ้าไมล์ผิดขออภัยด้วยไมล์ 140,000 นะครับประมาณนี้นะ ไมล์ 140,000ห้องเครื่องประมาณนี้เลยนะพี่ห้องเครื่องแห้งๆเลย นะครับห้องเครื่องแห้งๆเลย นะอ่ะประมาณนี้นะถือว่ายังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ นะ ประมาณนี้ นะ นะประมาณนี้อ่ะนะใครที่กำลังมองหา Honda City นะฮะ 1.5 SV นะครับปี 2018 นะพี่ 399,000 บาทนะซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์ได้หมดเลย ใครสนใจนะพี่นะ เข้ามาดูรถตัวจริงได้ที่ทอโต้นะ เปิดทุกวัน 9 โมงถึง 6 โมงเย็นนะไม่มีวันหยุดนะครับ โทรหาผมได้เลยหรือแอดไลน์หาผมได้เลยเบอร์นี้ด้านบนนะ 0917138864 ไจ๋ทอโต้นะแอดไลน์เบอร์นี้ได้เลย โทรมาเบอร์นี้ได้เลยนะ รถยังว่างอยู่นะใครสนใจนะ ติดต่อสอบถามเข้าไปได้เลยนะสำหรับวันนี้ผมไจ๋ทอโต้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะสำหรับวันนี้ สวัสดีครับนะ Honda City คันหนึ่ง